สวัสดีสามตุลานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมมีหลายท่านนะหลายคอมเมนต์เนาะเรื่อง หนี้ประกันเราเหมือนเดิมครับผม ไม่ว่าจะเป็นเจอจ่ายจบหรือว่าเป็นหนี้อื่นๆนะครับที่บริษัทประกันยังจ่ายไม่ได้นะครับติดตามนะฮะเพราะว่า ยังไงผมก็เชื่อว่าเราจะได้รับการชำระนะไม่ว่าจะ เขาจะได้ฟื้นฟูหรือไม่ได้ฟื้นฟูหรือว่าไปที่กปวนะครับคือข้อดีนะฮะเราโชคดีนะครับว่าที่มันเป็นหนี้ประกันนะครับ เพราะว่าประกันเนี่ยมันจะมีระบบกองทุนนะครับไว้สำหรับคุ้มครองสิทธิ์นะฮะผู้เอาประกันภัยนะครับสำหรับผู้ทำประกันไม่ว่าบริษัทประกันเนี่ยจะ อยู่หรือว่าจะไปเงินกรมธรรม์เนี่ยล่วงพ้นอายุความเนี่ยเราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะไปติดตามต่อที่กองทุนนะครับอย่างเช่นประกันวินาศภัยเนี่ยก็จะมีกองทุนประกันวินาศภัยเราเรียกร้องสิทธิ์แล้วแต่ว่าระยะเวลาถ้าถ้าสมมติว่าบริษัทประกันยังประกอบกิจการปกตินะฮะไม่ได้ฟื้นฟูลักษณะเคสสินมั่นคงหรือว่าถูก ถอนใบอนุญาตหรือล้มละลายเหมือนกับสี่บริษัทนะถ้าเป็นลักษณะนี้ถ้าถูกถอนใบอนุญาตก็ต้องไปต่อที่กปวเลยนะครับเขาเราก็มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องได้ไม่เกินหนึ่งล้านบาทต่อรายนะครับ แต่ถ้าบริษัทยังประกอบกิจการอยู่แล้วเราเรียกร้องสินไหมแล้วเขาไม่จ่ายแล้วหรือว่ายังไม่ได้รับหรือเราไม่ทราบหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ สิทธิประกันถ้าเรามีหลักฐานหรืออะไรที่เรายื่นเคลมกับบริษัทแล้วเนี่ย หลังจากนั้นสองปีเนี่ยถ้ายังไม่ได้รับปุ๊บเนี่ยบริษัทประกันเขาก็ต้องส่งต่อนะครับไปที่กองทุนประกันวินาศภัยเหมือนกันนะครับถ้าบริษัทยังอยู่นะฮะแต่ว่าด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างน้อยนะฮะเรายังมีกองทุนที่คุ้มครองสิทธิผู้เอาประกันภัยนะครับประกันชีวิตก็เช่นกันนะครับบริษัทประกันชีวิตก็จะมีกองทุนประกันชีวิตนะฮะกองทุนประกันชีวิตเนี่ยก็จะมีระยะเวลาอายุความนะครับเงินในกรมธรรม์ไม่ว่าจะเป็นสินไหมหรือมูลค่ากรมธรรม์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ผู้เอาประกันหรือว่าทายาทเราไม่ทราบนะฮะหรือว่า บริษัทประกันอ่ะ ยังไม่ได้จ่ายให้หรือว่าจ่ายไปแล้วแล้วเราไม่ได้ขึ้นเช็คเราไม่ทราบหรืออะไรเงี้ยยังไม่มีการ ใช้เงินสินไหมตรงนั้นเกิดขึ้นนะครับเลยระยะเวลาไปสิบปีนะครับบริษัทประกันเนี่ยต้องส่งเงินตรงเนี้ยนะครับไปที่กองทุนประกันชีวิตนะฮะแล้วเราก็สามารถที่จะไปติดตามได้นะครับไปเช็คได้ว่าเงินที่กองทุนประกันชีวิตเนี่ยมีไหมนะครับอันนี้ใครที่ไม่ทราบนะแล้วสงสัยว่า คนในครอบครัวทำประกันไว้แล้วเรายังไม่ได้รับสิทธิ์อะไรเนี่ยลองไปตรวจสอบดูนะครับอันนี้นะฮะหรือแม้แต่พรบนะฮะพรบนะครับพรบที่เราต่อพรบรถอะผู้ประสบภัยจากรถอะนะครับที่เราต่อก่อนต่อภาษีรถนี่แหละนะครับอันเนี้ยนะครับก็ยังมีนะครับกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยด้วยนะฮะอันนี้นะครับพรบเนี่ยจะคุ้มครองคนนะครับกรณีที่ได้รับ ภัยประสบภัยจาก รถถนนถึงแม้เราไม่ได้เป็นผู้ขับแต่เราเป็นผู้เดือดร้อนนะครับเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นนะครับจากการจากอุบัติเหตุต่างๆจากรถนะครับเราก็มีสิทธิ์ไปเรียกร้องกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับว่าประกันเนี่ยความคุ้มครองสิทธิ์ช่วยทุกคนนะฮะอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นพรบเนี่ยคืออ่ะเอาง่ายๆอย่างถ้าเราต่อสมมุติว่ารถเราเนี่ยไม่มีพรบนะครับแล้วเราไปขับขับขับอยู่นะครับแล้วเกิดเหตุปุ้งนะครับขึ้นมาแล้วเกิดมีเราได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับแต่เนี้ยต้องดูนะครับว่าใครเป็นฝ่ายผิดนะฮะถ้าสมมุติว่า คู่กรณีเราเป็นฝ่ายผิดแล้วมีพรบโอเคเราก็เรียกร้องสิทธิ์ตรงนั้นผ่านบริษัทประกันที่คู่กรณีเราทำกับพรบกับบริษัทนั้นแต่ถ้าเกิดนะครับ คู่กรณีเราไม่มีพรบด้วยนะครับและเราก็ไม่มีด้วยนะฮะแล้วได้รับบาดเจ็บนะครับด้วยกันอันนี้นะครับเรายังขอความช่วยเหลือกับกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยได้นะครับอันนี้นะหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยต้องไปดูนะฮะหรือว่าทักทายเข้ามาพูดคุยกันเพิ่มเติมก็ได้นะครับบางเป็นกรณีไปนะครับหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าการไม่มีพรบแล้วเกิดเหตุเนี่ย เรายังมีกองทุนทดแทนผู้ประสบภัย ที่ให้ความช่วยเหลือได้อยู่นะครับค่ารักษาค่าอะไรเบื้องต้นเขาก็มีกำหนดไว้อยู่นะฮะ การทำประกันอ่ะ ไม่ใช่ว่าเพราะผมเป็นตัวแทนหรือว่าเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยนะฮะแต่ประกันเนี่ยจะมีกองทุนสำหรับคอยช่วยเหลือในกรณีที่มันเกิดขึ้นที่บริษัทประกันเนี่ย เกินความสามารถหรือว่าเหตุที่ไม่ได้จ่ายสิทธิ์สินไหมให้กับผู้เอาประกันเงินของผู้ประสบภัยหรือว่าผู้เอาประกันเนี่ยมีสิทธิ์เรียกร้องต่อ ได้ที่กองทุนนะครับไม่สูญหายนะครับ อันนี้กลับมาสินมั่นคงก็เหมือนกันนะครับต่อให้เขาฟื้นฟูผ่านหรือไม่ผ่านยังไงเราก็ต้องได้รับการชำระเพราะว่าเราต้องรักษาสิทธิ์ตัวเองอย่างที่ผมเคยย้ำนะครับเพราะว่าประกัน ถ้าเรา ได้รับความคุ้มครองตามเงื่อนไขแล้วนะครับแล้วเราเคลมถูกต้องตามเงื่อนไขของสัญญากรมธรรม์ประกันภัยยังไงเราก็ต้องได้รับการชำระนะครับยังไงก็ติดตามข่าวสารไปพร้อมกันนะครับ สงสัยข้อมูลนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้หรือว่าอยากปรึกษาประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงประกันรถยนต์ประกันอุบัติเหตุประกันวินาศภัยนะครับบำนาญหรือแม้แต่เน้นลดหย่อนภาษีนะครับสอบถามได้ครับสวัสดีครับ